สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยู่กับ Keng PC Gamer และนี่คือเกม FIFA 17 ครับโหมดนี้ก็เป็นโหมดของการฝึกพากย์บรรยายฟุตบอลผ่านเกม FIFA 17 นะครับวันนี้เรามาทำรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างเวสต์แฮมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแข่งขันกันจริงๆนะครับค่ำคืนวันที่ 1 กุมภาพันธ์เวลา 2:45 น.นะครับ ก็ถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sports 2 ครับช่อง 677 นะครับผมก็ ผลการแข่งขันคู่นี้จะเป็นอย่างไรครับก็ไปรับชมผ่านเกม FIFA 17 กันก่อนนะครับฝึกพากย์บรรยายโดย Keng PC Gamer นะครับมีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นผมก็ต้องขออภัยไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมหากรับชมแล้วถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ซื้อมาอย่างเดียวครับเล่นไม่เป็นนะฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างเวสต์แฮมพบกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
Today's match. Please welcome to the pitch Manchester City
ฝั่งเวสต์ แฮมครับ กุนซือ สลาเวนบิลิสนะครับกุนซือของ
and your rivals,
เวสต์แฮมพาทีม
West Ham United.
ชนะมิดเดิลสโบร 3-1 ครับในเกมล่าสุดซึ่งเป็นชัยชนะ2นัดติดของเวสต์แฮมนะครับ
West Ham United today. Number 1, Darren Lambert.
ฝั่งของ เป๊ป กวาร์ดิโอลา
Number 22,
กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็พาทีม
Barlow.
เรือใบสีฟ้าเนี่ยถล่มคริสตัลพาเลซมาได้ 3-0 ในเกม FA คัพนะครับนี่ครับกุนซือสเวนบิลิสครับ
Number 6, Jose Fonte. Number 2, Winston Reid. Number 3,
วันนี้ต้องดวลกับทางด้าน
Aaron Cresswell.
เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้เล่นที่น่าจับตามองในเกมนี้ครับเซร์คิโอ
Number 14, Pedro Obiang.
อาเกโร
Number 16, Mark Noble.
กองหน้าของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนี่ครับกล้องจับแล้วครับอาเกโร
Number 30, Michail Antonio. Number 7, Sofiane Feghouli.
เวสต์แฮมเนี่ยฟอร์มพวกเขาเนี่ยเข้าฝักมาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ใน
Number 10, Manuel Lanzini.
โซนเหนือโซนตกชั้นมี
And 9,
12 แต้มนะครับ
Andy Carroll.
ก็อยู่เหนือโซนตกชั้นนะครับหลังจากชนะ 5 จาก 7 เกมลีกล่าสุดนะครับฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียง เกมเดียวจาก 4 เกมลีกล่าสุดนะครับแต่ฟอร์มไม่ได้ขี้เหร่ประการใดครับในนัดที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ก็ต้องมาดูกันครับว่าวันนี้กุนซือซาเวนบิลิชครับดวลกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับของจริงก็แข่งขันกันครับค่ำคืนวันที่ 1 กุมภาพันธ์เวลา 2:45 น.ครับ นี่ครับฝั่งรายชื่อผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ผู้รักษาประตูนี้เป็นคลาดิโอบราโวนะครับยังได้รับความไว้วางใจเช่นเคยนะครับ ส่วนกองกลางเนี่ยก็มีทางด้านเฟร์นันดินโญ่กับเยย่าโตเร่ครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับครับแล้วก็ คอยสนับสนุนเควินเดบรอยกับดาวิดซิลบาครับ
Thank you. Enjoy the game.
ต้องมาดูว่าวันนี้นะครับกองหน้าอย่างแอนดี้แคโรเนี่ยจะต้องวัดคมกับเซร์คิโอ อาเกโรครับ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ผู้ตัดสินนี่ครับพอลเทอร์นี่ นี่คือเกม FIFA 17 นะครับเป็นเวอร์ชั่นของ PC นะครับเพื่อนๆที่ถามมาก็สามารถไปซื้อเกมนี้ได้จากเว็บไซต์ Origin นะครับผม นะครับเกมเริ่มแล้วที่บ้านของเวสต์แฮม บอลอยู่ที่แฟร์นันดินโญ่แมนซิตี้ได้เขี่ยเริ่มก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายผมก็จะฝึกภาพในฟุตบอลไปเรื่อยๆครับตอนนี้มีช่องพากย์บอลเป็นของตนเองแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กด sub ให้นะครับทั้ง100,000 subscribe ด้วยนะครับครับบอลอยู่ที่ เฟกูลี่กระชากมาครับทางซ้ายโดนกับซาบาเลต้าแม่แย่เท้าแย่งบอลไปได้ครับไม่มีอะไรครับผู้ตัดสิน ให้เล่นต่อไปโอตาเมดี้มาที่ ยายาโตเร่โนริโต วันเดียลง11คนแรกเลยครับโนริโต แต่อัลกิชีริชีคืนมาที่ โตเร่ ยายาโตเร่ไปที่เดวิสบาครับได้ครองก่อนแมนซิตี้ตรงกลางแมนจะเจาะไม่ได้ครับติด โนเบิลให้มาครับอันโตนิโอ นะครับโนเบิลไปทางซ้าย จังหวะนี้ลันซินี่ให้สวยครับจังหวะนี้ขึ้นมาเฟกุลีเปิดมาแล้วขึ้นมง ติดโอตามินดี้ก่อนครับได้ทักทายแม่ถ้าเลยมานี่ถึงแอนดี้แคโรนะครับกับจังหวะเตะมุมครั้งแรกของเวสต์แฮมยูไนเต็ด11 นาทีแรกเจ้าบ้านทักทายครับ ผู้จะเปิดลูกนี้เป็นมาเรลลันซินี่ครับ ของกลางของเวสต์แฮม นะครับมองดูเพื่อนแล้วจะ เปิดที่เสาแรกนะมงสกัดไม่ได้เฟร์นันดิโญ เป๊ป กวาร์ดิโอลาครับก็ต้องการที่จะพาทีม คว้าชัยให้ได้เพื่อเรียกศรัทธากลับมาครับตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ 5 ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของตารางครับมาครับลันซินี่พลิกกลับมาสวยให้มาเอาจับได้ครับโนเบิลเข้าขวาแล้วยิงไปติดบล็อก <laughs> แม่เหมือนโดนกันเองครับ โอ้ยอันติโอไปบล็อกทางด้านลันซินี่ลูกยิงของลันซินี่หรือเปล่าครับ โอ้โจเซฟฟาเต้เติมมาเอาครับติดโอตาเบดี้อาเกโรแก้ไขไปก่อนครับแน่ทางด้านยายาโตเร่ เดบรอยนี่ต้องดึงเกมช้าครับ ไปให้เวสต์แฮมได้บุกเพลินไม่ได้นะครับ ซิบา ครับเป็นมาทางขวา รอทุกช่องให้มาแบบนี้สเปต้าครับมีโอกาสเงยหน้ามองดูเพื่อนยังไม่ให้เลี้ยงตะลุยมา พลิกเข้าซ้ายสเปต้ายิงเอ้าโอ้ชนแม่ไปชนคานครับจังหวะเมื่อสักครู่เกือบไปครับเบสแฮม จังหวะพลิกเข้าซ้ายของสเปต้าครับแม่ได้ส่องไกลนอกกรอบเขตโทษครับโอ้โหบอลพุ่งชนคานแล้วแม่กระดอนออกมาครับน่าเสียดายครับอาเกโรโดนรุม2เคสเวลครับอารอนเคสเวลไปสกัดไปได้แต่ว่ายังได้ครองต่อกับแมนซิตี้ครับ บุก มาแล้วสเปต้า แม่โอเบียงครับเปโดโอเบียง แก้ไขมาทางซ้ายครับรออยู่แล้วไฟกู ลี่ครับ มาแล้วครับแอนดี้แคโร ให้ไปสวยทางซ้ายเติมมาเครสเวลแล้วจะเปิดได้ไหมดวลกับซาบาเลต้าโอ้โหวันนี้ทั้งรุกทั้งรับครับซาบาเลต้าดีเหลือเกินเอ้าไปพลาดเกือบเสียไทยกับโอเบียงโอ้โหบราโวต้องเตะ ยาวออกมาก่อนครับแม่อาเกโรมุงให้สวยจังหวะนี้แฟร์นันดินโย โอ้เกมเปิดแรกกันครับ29นาทีโนริโตให้มาซิบาย้อนเอ้าไม่ดีครับเสียบอลอันโตนิโอ เวสต์แฮมโอ้โหดูจังหวะกระชากของอันโตนิโอขึ้นมาครับ พื้นที่ตรงนี้เปิดมีเวลาเอาเลือกไต่เรียกเข้ามาโอตาเมนดี้แม่ เดาทางเดาใจได้ถูกนะครับ แฟร์นันดินโย บอลอยู่ที่ยายาโตเร่อะครับแดนกลางตอนนี้ชิงไหมชิงพริบกันอยู่ซิบา เดี๋ยวมาให้อาเกโรวนรอเข้าไปทางขวาซาบาเลต้า เอาจ่ายไม่มีใครครับติดอันโตนิโอเอาแต่ว่าโนริโตแย่งจากเท้าไปได้ดื้อๆเลย โนริโตรอเพื่อนเติมขึ้นมาครับให้ที่กิชิไปที่แฟร์นันดิโยอาครับมาที่โนริโตตรงกลางซิบาเบยดูว่าแล้วไปทางขวายายาโตเร่ยังลุยเข้าไปไม่ได้ครับ บางทางเราเอาไปพลาดให้กับโนเบิลเสียให้กับเฟกุลี่แล้วอ้าวจากมาดีพลาดแล้วอาเกโร่โอ้โหลงโทษไม่ดีติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งโอ้โหก็แม่ จังหวะสกัดของโจเซฟเต้กับวิสซันรีดครับโอ้โหช่วยไม่ให้เวสต์แฮมเสียประตู แม่ เป็นความผิดพลาดเลยเมื่อสักครู่เกือบโดนครับเวสต์แฮม นะครับ43นาทีแมนซิตี้ลุยต่อครับยายาโตเร่ให้ที่ซาบาเลต้ามาที่แฟร์นันดิโญโตเร่ มาต่อโอ้จ่ายเลยไปเยอะ ครับ
The referee has indicated there will be a minimum
วิสันรีส แก้ไขไปทางซ้ายเกรสเวล
of 2 minutes
ไอที่ เปกูลี่
added time.
โอเบียงนะครับแล้วก็ จบครึ่งแรกครับแม่โอกาสทำประตูนี่มีทั้ง2ทีมครับแต่เป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชัดเจนกว่าเวสต์แฮมครับผู้มาเยือน ครับ คนนี้ครับอาเกโรมีโอกาสได้ยิง2ครั้งแต่ยังไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับ ต้องมี ไฮไลท์สำคัญให้ได้ดูช่วงแรกครับแม่จังหวะลุ้นทำประตูของฝั่งเวสต์แฮมแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นี่มาดูภาพบรรยากาศกันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าลูกยิงของ นี่ครับลูกยิงของซาบาเลต้านี่แม่บอลไปชนคานอย่างแรงครับมันฉลับด้วยนี่ครับ ไปชนสามเหลี่ยมครับแล้วก็นี่คือหนึ่งจังหวะโอกาสที่ชัดเจนที่สุดนะครับที่ นำมาให้ได้ดูกันในช่วงครึ่งแรกครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในอีก45นาทีของครึ่งเวลาหลังนะครับผม นะครับเวสต์แฮมได้เคลียร์เริ่มเกม คือโอกาสแลกกันแบบนี้นี่เวสต์แฮมก็ไม่ได้กลัวนะครับลูกทีมของ สตีเวนบิลิสเนี่ยลุยแรกครับในช่วงครึ่งแรกครับเฟกูลี่ ให้มาตรงกลางอดิคาโดพลิกกลับมาสวยแล้วผ่านแม่โดนสไลด์ดักหลัง ให้เล่นต่อไปครับจังหวะต่อเนื่องแต่ว่าแม่ไปไม่รอดนะครับลานซินี่ต้องเรียกใบเหลืองแรกของเกมได้ครับโอ้โห แม่เฟร์นันดิโญครับ คือจังหวะกระชากนี้หลุดไปแล้วแต่ว่า เอาไม่อยู่ครับจะไม่ต้องรวบไว้ก่อนครับโอ้โหแม่เจตนาครับตรงนี้แม่ตัดเกมครับเฟร์นันดิโญ เหลืองแรกของเกมมาแล้วครับเดือดจริงๆครับคู่นี้แม่สกอร์ยัง 0-0 อยู่แต่ว่า เล่นนี่ไม่ได้กลัวกันนะครับ ไม่ได้ว่าอีกทีมหนึ่งมารับอีกทีมหนึ่งมารุกนี่ต่างเปิดแลกกันครับ2ทีมนี้ กับเฟกูลี่จะเปิดเข้าไป หยอดมาตรงกลางประตูแล้วมงเช็ดให้เอาจังหวะนี้ได้แล้วเวสต์แฮมยิงโอ้โหแม่ โอ้เจ้าตัวเสียดายครับ มีโอกาสแล้วได้ซัดแบบนี้ครับโอ้ทางด้านลันซินี่โอ้ยิงไปติดบล็อกครับแม่ นี่บราโวปรบมือให้เลยครับแม่ถ้าไม่บล็อกนี่อาจจะเสียประตูได้ครับแมนซิตี้ครับลูกเตะมุมของเวสต์แฮม เริ่ม ครึ่งหลังมาเพียง5นาทีครับได้ลุยต่อ ครับจะเปิดลันซินี่หยอดมาโอ้ยให้คงไกลๆครับแล้วขึ้นมงบอลตกพื้นเอ้าแล้วผู้ตัดสินชี้ไป เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้จังหวะนี้บอลไปโดนโอตาเมนี่หรือเปล่าครับเสียฟาวล์ครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจังหวะนี้จะเป็นอย่างไรโอ้ ต้องรอดูครับโอ้เสียจุดโทษครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วเวสต์แฮมได้จุดโทษครับ มาเลยครับคนสังหาร จังหวะนี้ครับมาร์คเดอร์เบิลดวลกับบราโวแล้ววิ่งมายิงจังหวะนี้ เลือกไป เรียบร้อยครับนำ 1-0 ครับเวสต์แฮมเจ้าบ้านโอ้โห จังหวะได้ฟาวล์ครับลูกแต่มุมมาแล้วพวกเขาใช้เวลา6นาทีในครึ่งหลังครับโอ้โหยิงเด็ดขาดเหลือเกินครับแม่ บอลไปเนี่ยมาถูกที่ศีรษะของบราโวคือแม่ คือยิงไป กระดอนเสาแล้วก็มาโดนบราโวเข้าประตูไปนะครับ เอาครับแมนซิตี้โดนแล้วนาทีที่56ครับจากทางด้านมาร์คเดอร์เบิลนำ 1-0 คือจังหวะฟาวล์นี่หน้าบอลจะไปโดนแขนของทางด้านนิโคลัสโอตาเมนดี้ครับ เอาแล้วฝั่งผู้มาเยือนโดนก่อนแล้วครับ 1-0 เวสต์แฮมได้ประตูที่เขาต้องการแล้วครับเจ้าบ้านครับซิบา ดาวิดซิบาเลยมาอาเกโรไปทางซ้ายครับต้องลุยแล้วโดริโต้ยังเปิดไม่ได้ครับแหมโดนไล่บี้เข้ามา เฟร์นันดิโญมากิลชี่พลิกเข้าขวาแล้วยิงไกลแม่บล็อกไว้ได้ครับโอเบียง
Substitution for West Ham United
มีการส่งสัญญาณ เปลี่ยนตัวมาแล้วครับแหมต้องดูว่าฝั่งไหน
coming off the pitch,
เริ่มแล้ว
number 9, Andy Carroll,
แก้เกมด่วนนะครับ
to be replaced by
จะเป็นฝั่งของเวสต์แฮมหรือเปล่า
number 11, Simone Zaza.
ครับแอนดี้คาโรออกเลยครับเปลี่ยนตัวแล้วครับ
Substitution for Manchester City coming off the pitch,
ส่ง ซีมอนซาซาลงมา
number 9,
ต้องลุยเลยครับ
Nolito, to be replaced by number 19,
แล้วก็เปลี่ยนนะครับเรรอยซันเน่ลงมาฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
Leroy Sané.
เอาละครับจะเล่นสั้นหรือเปล่าครับ เดอบรอยวางไกลเลยครับแหมมงไปติดล็อก จังหวะขึ้นมงของเฟร์นันดิโญเอาครับจังหวะสวนกับซาซา คืนกลับมาครับหยอดไกลเลยครับโนเบิลวางยาวมาไม่มีใครครับเก็บได้สโตน ไปที่ยายาโตเร่นะครับ จะเร่งเกมอย่างไรครับฝั่งของแมนซิตี้เดอบรอย ให้ตรงกลางซิบา เจาะลึกแล้วติดเอาครับโดนสวนอันโตนิโอลุยขึ้นมาจังหวะนี้เวสต์แฮมได้ลุยครับจังหวะนี้พื้นที่มีแล้วกระชากมาเองแม่ติดโอตาเมนดี้โอ้โหดักได้ดีครับแม่วันนี้ยืนตำแหน่งยังรัดกุมอยู่นะครับโอตาเมนดี้กับซิบาขึ้นมา เดรอยซันเน่ ซาเน่ อาเกโร เฟร์นันดิโญนะครับขึ้นกลับมา วันนี้อาเกโรนี่ลงมาล้วงต่ำมากครับแม่ช่วยทีมครับวิ่งหาพื้นที่ เจาะไม่ได้เลยครับแม่ใช้เวลาตอนนี้ พื้นที่เปิดลำบากครับพวกเขาตามด้วย1ประตูอะครับยาย่าโตเร่ให้มาซาเน่พลิกมา ยาย่า โตเร่ให้ไปครับทางซ้ายซาบาเลต้า เจอกับอันโตนิโอแล้วไม่ผ่านเสียบอลครับซาบาเลต้า โอ้ยจังหวะกระชากขึ้นมาให้สวยครับแบบนี้ลาซินี่แตะไปที่ซาซาแล้ว โอ้ยกระชากแม่ <laughs> จะแต่หนีจอโซนครับ
Substitution for West Ham United
โอ้แล้วก็มี สัญญาณเปลี่ยนตัวครับ
coming off the pitch, number 14, Pedro Aguilar,
เซโกอาเกโรออกครับวันนี้ฟอร์มไม่ฮอตเปรี้ยงป้างเท่าไหร่ครับ
to be replaced by number 8, Cheikhou Kouyaté. Substitution for Manchester City
รายชื่อขึ้นมาดู ไม่ทันครับอาเกโรออกไปครับส่ง
coming off the pitch, number 10,
โอเบียงลงมาครับ
Sergio Aguero. Coming onto the pitch, number 72, Kelechi Iheanacho.
แฟนๆเวสต์แฮมก็ได้เฮครับแต่เวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เกชี่เตะยาวขึ้นมา ครับเก็บได้อิคินาโชครับ โอตาเมดีเป็นอิคินาโชที่ลงมาแทนเซอร์เคิลอาเกโรนะครับ เมื่อกี้รายชื่อมันขึ้นมาสลับกันนะครับฝั่งของเวสต์แฮมแล้วก็แมนซิตี้ เปิดยาวมาไม่มีใครครับเควินเดบรอย
Substitution for West Ham United
แล้วก็มี เปลี่ยนตัวของเวสต์แฮมอีกหนึ่งคนครับ
coming off the pitch, number 30,
อันโตนิโอออกไปครับ
Michail Antonio. Coming onto the pitch,
แล้วก็ส่งอังเดรอายิวลงมาแทนครับเอาละ
number 20,
ครับเวสต์แฮมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับส่งมิดฟิลด์ตัวรุกลงมา
Andre Ayew.
เมื่อสักครู่คนที่มาแทนอาเกโรนี่ก็คือทางด้านอิคินาโชนะ มาเลยครับเนี่ยอังเดรอายิวครับฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ด เวลาเดินไปเรื่อยๆครับตอนนี้17-16 นาทีครับเหลืออีก14นาที รอให้ ได้ลงสู่สนามก่อนครับทางด้าน ประเด็นเดนดอฟครับซาเน่ลุยขึ้นมาเปิดมาอย่างนี้แล้วไม่ถึงเควินเดบรอยครับเก็บได้ซาซ่า กระชากมาเองดูจังหวะนี้มีเวลาแล้วให้มาเอาจังหวะสวนกลับครับจังหวะนี้กระชากแรงยังดีอยู่อายุเวลาเลือกแล้วยิงไกลอย่างนี้โอ้โห แม่ยิงด้วยซ้ายครับ
Substitution for Manchester City
คือมันก็ ต้องลองส่องแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับแม่
coming off the pitch, 3, Pablo Zabaleta.
แต่เข้าซ้ายครับยิงโอ้ แม่บิ
Coming onto the pitch.
ดไม่พอครับแม่ เน้นมากไปหน่อยครับลูกยิงจังหวะนี้ของอังเดอายู เปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนครับซาบาเดต้า ออกครับแล้วก็ส่ง บาการีสัญญาลงมาครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ คนที่เรี่ยวแรงหดหายไปนี้ก็ต้องเปลี่ยนมาแทนกันครับเป๊ปกูริล่า ไลอากุชิตามอยู่ 1-0 ครับตามอยู่ 0-1 ครับแมนซิตี้ เวสต์แฮมนี้ได้จุดโทษครับนาทีที่ 56 ครับจากมาร์คโนเบิลผู้ทำประตูนะครับกับยายาโตเร่ ลุยต่อครับมาดูว่าจะตีเสมอได้ไหมอิฮินาโช สาเน่วันนี้ขึ้นมา กันเกือบหมดแล้วครับฝั่งของแมนซิตี้อะครับซิบาเปิดมาติด ฟอเต้ เรียมาครับอายุ อังเดรอายุเร็วแรงยังดีครับเปิดยาวขึ้นมาไม่มีใครครับ ทุ่มมาซาเน่คืนกลับมาครับ เตชี่ อีก3นาทีครับมีเวลาให้ แมนซิตี้เพื่อตีเสมอครับตอนนี้ เรียบร้อยจ่ายมาเอ้าแล้วอีคินาโชยิงด้วยซ้ายโอ้โหยิงออกไปเองครับแม่ คือจังหวะพื้นที่ตรงนั้นมันบีบให้เขาต้องรีบยิงครับ คือให้สวยแล้วแต่ว่ามุมมันไม่มีเลยครับแม่ดูแต่เราต้องรีบยิงครับ พอแต่แล้วโชเซ่ฟอนเต้นี่ตามประกบอยู่แล้วครับ โอ้ก็ดึงเวลาครับตอนนี้แม่ แลนดอฟ <laughs> ไม่รีบครับไม่รีบ
The referee has indicated there will be a minimum of 4 minutes of added time.
ครับตัวเวลา4นาทีครับบอลอยู่ที่บาการีซายา กองหน้าของ เวสต์แฮมเนี่ยเป็นซิโมเน่ซาซ่านะครับกลับมาที่อายุ ให้บอลที่ซาซ่ามงเอาแล้วเบียดแย่งกับจอห์นโซนแม่ ไม่เห็นบอลจังหวะแรกครับแล้วก็เป่าจบเกมครับเป็นเจ้าบ้านเวสต์แฮมครับ โอ้โหยัดเยียดความปราชาให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกม FIFA 17 ไปได้ครับ1-0ครับ จากประตูของมาร์คโนเบิลครับคนที่สังหารจุดโทษเข้าไป แต่กล้องก็จับมาที่กรณีปัญหาของนิโคลัสโอตาเมนดี้ครับที่เสียจุดโทษให้กับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ นี่ก็เป็นการจำลองแมตช์การแข่งขันในเพียงผ่านเกม FIFA 17 เท่านั้นนะครับวัตถุประสงค์เพื่อฝึกพากย์บรรยายเกมฟุตบอลผ่านเกม FIFA 17 นะครับ ก็รับชมของจริงกันอีกครั้งหนึ่งครับเวลา 02:45 น.ทางช่อง B Sport 2 ช่อง 677 นะครับผมสำหรับคู่นี้ก็เดี๋ยวมีไฮไลท์ให้ดูกันตลอดทั้งเกมครับ คือ1ประตูที่ได้มาของเวสต์แฮมก็ถือว่ามีโชคช่วยนะครับจังหวะที่ได้จุดโทษ คือเกมนี้ก็ต้องว่ากองหน้าอย่างอาเกโร่เนี่ยก็โชว์ฟอร์มไม่เปรี้ยงป้างเท่าไหร่ครับ แม้จะแก้เกมมาแล้วก็ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ไม่สามารถที่จะทำประตูเพิ่มขึ้นได้นะครับครับลูกยิงจังหวะแรกคือ จุดเปลี่ยนมันก็มีครับพวกเขามีโอกาสแต่ว่าทำไม่ได้ครับแมนซิตี้ ของแบบนี้ก็พอทำไม่ได้ก็โดนลงโทษเลยครับ ตามสไตล์ของฟุตบอลนะครับ เล่นดีครองบอลดีแต่ว่าทำประตูไม่ได้ก็ เมื่อมาเสียประตูนี้มันกลับมายากแน่นอนครับ จังหวะลูกยิงครับแม่ติดบล็อกครับบราโวนี่เขาก็ทำงานดีแต่ว่าจังหวะนี้มันสุดปัญญาครับเนี่ยลูกยิงโอ้โหเด็ดขาดมากครับแม่ ลูกยิงของมาร์คโนเบิล ก็เป็นเพียง1ประตูของเกมนี้นะครับนี่ครับกล้องจับมาที่ดารินเดนดอฟนะครับ ลูกยิงของไคอากิลชีครับ ก็ไปติดบล็อกกับวันนี้ต้องบอกว่าไม่ผ่านผู้เล่นของเวสต์แฮมครับ เอโดโอเบียงนี่ก็ดูครับความพยายามที่จังหวะสวนกลับมาของ เวสต์แฮมก็เกือบได้ประตูที่2ครับแล้วก็ลูกยิงของอิเฮนาโชอีกครั้งหนึ่งครับแม่ ดูเป๊ปก็ นี่ครับเซ็งลูกทีมเหมือนกันครับแม่ทำเต็มที่แล้วมันไม่ได้นะครับก็จบเกมนะครับในเกม FIFA 17 การจำลองแมตช์การแข่งขันครับเวสต์แฮมเอาชนะทางด้านแมนซิตี้ไปได้1-0นะครับก็ไปรับชมของจริงกันอีกครั้งหนึ่งว่าผลสกอร์จะเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับคนที่นอนดึกนะครับผมขออภัยที่ช่วงนี้ผมอัพคลิปอาจจะดึกไปหน่อยเพราะว่าพนักงานต่างๆก็มีมากขึ้นตามลำดับนะครับก็ช่วงไหนที่ว่างผมก็จะอัพให้บ่อยๆครับช่วงไหนที่ติดงานก็จะอัพดึกหน่อยก็หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามรับชมกันตลอดไปนะครับผมอย่างไรก็ถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับสู้ๆครับผมจะสู้ต่อไปครับขอบคุณทุกๆท่านที่ให้คำ กำลังใจเสมอมาครับผมขอบคุณมากมายนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ